โควิดมาทุกอย่างพังหมด หลายคนสูญเสียเครดิตสูญเสียทรัพย์สินไปในช่วงโควิด บางคนสิ้นเนื้อประดาตัว บ้านรถโดนยึดหมดจะซื้อใหม่ก็ไม่ได้อีก พอคุยกับธนาคารไม่รู้เรื่อง ใจเย็นๆค่ะทุกคน โอมาช่วยแล้ว โอมีทางออกให้กับทุกๆคนเลยค่ะ เครดิตไม่ดีทำอาชีพอิสระก็เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์สวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ พิเศษสุดๆ ดอกเบี้ย0 บาทบ้าไปแล้ว ดีกว่าดอกเบี้ย0 บาทคือผ่อนตรงกับโครงการได้เลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าคุณลุงขายส้มตำขับวินได้หมดเลยค่ะทุกอาชีพ
Wow.
เปิดให้เข้าเยี่ยมชมห้องตัวอย่างได้แล้วนะคะทุกคน เครดิตไม่ดีแต่มีเงินอยากได้อสังหาทางนี้เลยค่ะแม่ๆ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ครบแบบนี้หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกคนจ๋า ใครชอบฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันที่พัทยาค่ะ